ค่ะทุกคนค่ะ ครูปาก็จะมาทดลองฟองน้ำเนรมิตให้ดูกันนะคะรอสักครู่อ่ะนี่ก็จุ่มน้ำก่อนนะคะ จุ่มน้ำเนาะ อ่ะทำให้ดู จุ่มน้ำเนาะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ นี่นะจ๊ะนี่นะจ๊ะ ก็จะนี้เนาะ แล้วก็เราก็จะมาทำอย่างเงี้ยแล้วก็ เช็ดออกไปเลยเช็ดออกไปเลย ว้าวแล้วก็หันหมุนหมุนหมุน ยังไงก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ดีตา เช็ดค่อยๆเบาๆก็ออกนะคะเพราะว่า สินค้าเราดีแล้วก็ ผ้าดีเนาะ ผ้าดี ฟองน้ำเนรมิตของเราก็ นำเข้าจากเกาหลีนะคะทุกคนค่ะ ตั้งแต่ครูสิตาไปเที่ยวเกาหลีนั่นแหละค่ะเพิ่งมาเนาะ ตัวนี้ก็จะใช้ได้200ครั้งนะจ๊ะ วิธีทำความสะอาดนะคะ ง่ายไหม ง่ายเนาะ เลิศไหมเลิศเนาะ เลิศไหมเลิศ นี่คือ ถ้าเราแบบว่าขี้เกียจล้างหน้า เราก็ใช้วิธีนี้ก็ได้หรือว่าเราจะ หรือว่าเราแต่งหน้ามาขนาดไหนก็สามารถล้างออกได้หมดจดทำความสะอาดแบบดีมากแค่จุบน้ำเปล่าเนาะ ฟองน้ำเนรมิตนี้ก็จะเป็น สินค้าว้าวแล้วก็เป็นสินค้า เจ้าเดียวของประเทศเนาะเจ้าเดียวในไทย ที่นำเข้าแบรนด์ของกูสิตานะคะ แบรนด์TSWแล้วเนาะ ดูนะคะทุกคนค่ะ โอเคเลยเนี่ยโอเคมากเลย สะอาดไหมคะสะอาดไหม ไม่ใช่ว่าเช็ดแต่หน้าคอไม่เช็ดใช่ไหม นะ ว้าวมากโอเคมากโอเคมากเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ เสร็จแล้วก็จะว้าวแบบนี้ขอบคุณนะคะฟองน้ำเนรมิตชีวิตของแม่ รักนะลูก